วับ เย็ด
เฮีย สวย
ซ้ายเนี่ยนะ ชัยชนะใช่ไหมฮะคุณเมาส์
ช็อตชัยชนะครับ
โอเคครับ
ฟอร์เบอรี่ครับ
อ้าวครับจัดการครับ เดอะคลอไอ้เหี้ยไปไหน ไปไหนรอเมา ว้าว ว้าว
อ่ะในคู่กันเหรอ
ป๊อปดิครับ
อ๋อโอเคถ่ายอยู่
ป๊อปป๊อปเลย เบอร์ดี้ว่ะเบอร์ดี้เบอร์ดี้ว่ะเหี้ยไอ้สัตว์
โอเค
สวย
สวย
โอ้โห โอ้ย
โอเคขึ้นได้
โอ้ย